ครับ วันนี้มารวมพลนะครับ ทหารรอกตีเหยื่อปลอม spool ตื้นแขนคู่เบอร์ 2,000 ถึงเบอร์ 3,000 นะครับผม ก็เหมาะทั้งตีหมึกนะครับ ตีเหยื่อปลอมปลาช่อนปลาชะโดนะครับ แขนคู่นะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เพิ่มความแตกต่างและความเร้าใจนะครับอรรถรสในการตกนะครับผมก็เริ่มจากตัวสีเขียวกันเลยแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับ spool โลหะนะครับ ลูกปืน 12+1 นะครับผมมีเบอร์ 2,000 กับเบอร์ 3,000 นะครับผมตัวนี้ ตัวละ 390 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสีเขียว ไปที่สีม่วง สีม่วงเนี่ยจะดีหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันฟรี spool พลาสติกให้ด้วยตัวหนึ่งแต่ spool ที่ใส่มานะครับ เป็น spool โลหะนะครับผม นี่ครับผมตัวนี้ลูกปืน5+1นะครับ spool โลหะนะครับ แขนคู่แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าดีไซน์จากญี่ปุ่นด้วยนะครับผม นี่ตัวละ 390 เหมือนกันสีม่วง มี spool ตื้น แล้วก็ spool ลึกแถมไปด้วยนะครับสำหรับเอาไปตีแบบงานหน้าดินหรือใครที่อยากได้แบบตัว spool ลึกๆนะครับเขาแถม spool มาให้อันหนึ่งสำหรับสีม่วงนะ แล้วก็สีแดงครับ 390 เหมือนกันครับผมเสียงลั่นครับ จุดเด่นของสีแดงจะมีเบอร์เดียวคือเบอร์ 2005 นะครับผมตัวนี้จะลูกปืนนะครับ3+1นะครับผมตัวนี้ลูกปืน3+1ก็ตัวนี้นะครับนี่ครับลูกปืนระบุไว้นี่เลย นี่ครับ 390 เหมือนกันครับผม ตัวนี้นะครับโอ้งานละเอียดจะสวยขึ้นมานะครับผม ตัวนี้ลูกปืน 13+1 หมุนลื่น แล้วก็ดีไซน์ที่ body เขาครับ จะดูละเอียดแล้วก็มีลูกเล่นเยอะนะครับ มีเอฟเฟกต์เยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ระบบเสียงระบบหมุนนะครับ ดีกว่า 3 ตัวที่ผ่านมาก็คือจะราคานะครับ 590 บาทนะครับ ตัวนี้ 590 บาท จะมีขนาดเบอร์นะครับผม 2000S อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็เบอร์ตัวนี้ก็ 590 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เคยขายแล้วตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ ตัวนี้ก็ 590 จะมีเบอร์ 2000S กับเบอร์ 3000S นะครับผมดูระบบเสียงครับ ตัวนี้ลูกปืน4+1ครับลื่นแน่นอนระบบเสียงลั่นๆนะครับ ตัวนี้ขึ้นสายรีเรียงสายดีนะครับผม ก็ทวนกันครับผมค่าจัดส่งนะครับ แบบโอนเพียง 50 ถ้าปลายทาง 70 บาทนะครับ เริ่มต้นที่ตัวละ 390 390 390 590 590 ของใหม่มีของพร้อมส่งครับ สวัสดีครับ สนใจสินค้าโทรหรือแอดไลน์ที่เบอร์ด้านหน้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ